เปิดกุญแจฟ้า 200 ดอกมาดูกันว่าเราจะเกลือไหมครับ มากล่องแรกก่อนครับ มากล่องแรก มาดูกันว่าเราจะได้สักอย่างไหม เกลือ เร่ง speed 50 ดอกแรกเกลือจัด เค็มจัดนะครับทุกคนก็ โอ้โห ไม่รู้ว่า 200 ดอกจะได้ไหมนะ เอ้า มึงเอามาทำไม โอ้ กุญแจอีกแล้ว เอามาเพื่อ ดูสิครับทุกคน เปิดมา100กว่าดอกแล้ว เกลือมึงยกมาทั้งมหาสมุทรเลยบะเนี่ย ถ้ามันจะเกลือขนาดนี้นะ ผมขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อน นี่ทุกคนเราเปลี่ยนเสื้อแล้วน่าจะบวกโชค 200% นะ มึงเอากุญแจมาทำไม กุญแจออกบ่อยจัด โอเคทุกคนเลยอีก50ดอกสุดท้าย ดูหน้าฉัน หน้าฉันตลกไหม ไม่ เอาล่ะ ความหวังของหมู่บ้านดอกสุดท้าย มาดูว่าเราจะได้ไหม ขอเถอะเพรสตัน กู 200 ดอกฉัน เปิดเลย ได้ของ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาดูกันว่าคลิปต่อไปจะเกี่ยวกับอะไร ไปละ